ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็กลับมาพบกันช่วงเย็นๆนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามช่องปัน Channel นะครับ ก็นำผลการประกาศรางวัลที่ฉลากกินแบ่งที่ผมวิเคราะห์ไป ก็ เข้านะครับ ก็แอดใต้ฟ้าก็มาแล้วนะครับ ใครที่ตาม FC ที่ติดตามช่องปัน Channel นะครับ อย่าง FC ที่ตามหาเลขของแอด ใต้ฟ้านะครับ หรือจะเป็นเลขของ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับ ก็มาแล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้า 03 นะครับ ให้มา 30 ก็เข้านะครับสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ เรื่องราวที่ จะนำมาเสนอในวันนี้ก็จะเป็นแนวรูปแบบของการเสี่ยงโชคซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ มาพร้อมของแอดยืนหรือแอด ระหว่างเลขสายด่วนสนามบินน้ำนี่นะครับสถิติหนุ่มสุพรรณนั้นเดินดีนะครับ ก็ใครที่ติดตามก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า แนวทางที่ให้ผมวิเคราะห์ไปก็น่าจะเป็น ตัวเลือกอีก ตัวเลือกหนึ่งนะครับ เป็นแนวทาง วิเคราะห์ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลมาเท่านั้นนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับ แนวทาง EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 เดือนมีนานะครับ ก็อีกเวลาอีกแค่ไม่อึดใจก็จะเป็นเข้าสู่ของ หน้าร้อนหรือ เทศกาลสงกรานต์กันแล้วครับ เจ้าแรกนะครับ แอดให้ดูของ อาจารย์ แมวนะครับ อาจารย์แมวแมวนะครับ ก็งวดที่แล้วก็น่าจะหลุดนะครับงวดนี้ให้เด่น0นะครับรูด0นะครับ วิ่ง0นะครับ คนที่ชอบนะครับ 50 20 60 51 นะครับ ก็ยังน่าตามนะครับของอาจารย์ แมวนี้นะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ก็ ถ้าเข้าทุกงวดก็คงจะ ได้ปลดหนี้กันนะครับ หรือจะมีคนรวยกันเยอะนะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แนวทาง EP นี้ก็มาวิเคราะห์ให้ทุกท่าน ได้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ครับมาดูของแอดยืนนะครับชุด 3 ตัวนะครับ ก็ 717 หรือ 718 719 นะครับ แล้วก็ 710 นะครับ ตัดเล่นก็จะเป็น 17 18 19 10 นะครับสำหรับแอดยืน ก็งวดที่แล้วก็ หลุดนะครับ แนวทางของแอดยืนนะครับ ก็ให้หลักร้อยหลักสิบมาก็ไม่เข้านะครับ ก็งวดนี้ อาจจะเป็นแนวทางไว้แก้มืออีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับแอดยืนนะครับ ครับนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูชุด 2 ตัว ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น 49 40 41 นะครับ 59 50 51 69 60 61 นะครับ สำหรับแอดยืนนะครับ แนวทางนี้ก็ ใครที่เป็นสายของแอดยืนนะครับน่าลงทุนก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ แคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดูเจ้าอื่นนะครับ วิเคราะห์เจ้าอื่นกันต่อของแอด ท่านนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นแอดกล้องนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ งวดที่แล้วก็หลุดนะครับ คู่โต๊ดบนนะครับ งวดนี้ให้ 0 80 89 83 90 91 93 14 15 18 เลขที่น่าสนใจก็จะมีตรง เลขเด่น 9 นะครับ บนนี้ครับ ตรงกับเลขสนามบินน้ำนะครับ หรืออีกชุดหนึ่งก็จะเป็น ของอีกอาจารย์นี้นะครับ เป็นอาจารย์ ปิยวันถ้าอ่านผิดหรืออ่านถูกต้องขออภัยนะครับ 919 นะครับ เด่น 9 รูด 9 นะครับ 1999 นะครับ 919 ของสนามบินน้ำนะครับ ก็ เอามาประกบเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเห็นว่า 19 หรือ 92 เลข ค่อนข้างจะดังนะครับ 919 เนี่ยผมว่า ต้องอ่านสารมังนะครับ ก็มาดูของเลขเป็นต้น ปริศนาหรือต้นเป็นต้น ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นต้นวาสนานะครับ ก็ แอดเห็นนะครับ เห็นก่อนหวยออกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้า 3 ตัวตรงๆนะครับ ก็ งวดนี้ให้มี 815 นะครับ 817 762 765 นะครับ 768 นะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มาดูถัดมาเรามาดู ของแอดใต้ฟ้านะครับ ก็ จับตาให้ดีนะครับ ว่าจะมาบนหรือล่างถ้า ส่วนมากแอด มีสถิติให้ดูก็น่าจะเข้าที่บนนะครับ เข้าบนเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นเลขตัวเด่นเขานะครับ2ตัวนี้4ชุด5ชุดนี้นะครับรูดบนรูดล่างไว้นะครับลองพิจารณา เผื่อจะได้ มีโชคกันในก่อนวันสงกรานต์นะครับ หรือ ท่านอยากทำบุญทำทานก็ลองไปเสี่ยงกับเลขตัวเองมั่ง ดูกัน แล้วก็มาดูแนวทางของแอดคิงแอดโกนะครับหรือจะเป็นเลขของ แอดใต้ฟ้าหรือจะเป็นเลขของอาจารย์อีกอาจารย์หนึ่งนะครับที่จับคู่ชนกัน3ตัวเด่นนะครับ เลข953 956หรือจะเป็น453 456นี้ค่อนข้างจะ เลขจะเป็นเลขพี่น้องนะครับก็ลองดูนะครับ ไม่แน่เสมอไปนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับหรือแนวทาง EP แต่ละช่องแต่ละช่องนะครับที่นำมาเผยแพร่เราก็ ลองพิจารณานะครับ ครับก็แนวทางของผมก็จะนำข้อมูลที่ มี ความน่าเชื่อถือและความเป็นจริงนะครับหรือเป็นความที่จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแนวทางทุกอาจารย์ล้วนก็เป็นสามัญชนคนธรรมดานะครับ ก็มาดูแนวทางของ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับนี่นะครับ30ก็ออกให้นะครับ EP ของ แอดหนุ่มสุพรรณนี่ส่วนมากจะมาที่บนนะครับ ก็ ไม่รู้นะครับว่าจะมาบนหรือล่างก็ลองกันลองพิจารณานะครับสำหรับ ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคใน ศาสตร์พื้นบ้านนะครับก็ลองดูนะครับก็ ที่แน่ๆก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ของฉลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นะครับไม่ได้มาสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเพียงแนวทางมาวิเคราะห์ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก็นี่นะครับของ แอดหนุ่มสุพรรณนะครับก็ค่อนข้างจะสถิติ นั้นเดินค่อนข้างดีนะครับมีจำความได้ว่าหลุดงวดหนึ่งไปนะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ3ตัว2ตัว หรือจะเป็นเลขวิ่งก็จะเป็นเด่นกับ9 9กับ0นะครับค่อนข้างจะ เลขจะสวยงามนะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าถูกก็ ขอแสดงความยินดีนะครับหวังว่าคงน่าจะเข้าให้นะครับ มี00นะครับ01 02นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หวังว่า จะเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกของ FC ที่ชอบ ในการรักในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หวังว่า คงจะเป็นแนวทางให้ทุกท่าน ได้ไปวิเคราะห์กันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันถูกหวยรวยเบอร์กัน สวัสดีครับ